ลูกตาลเผยสถานะก๊อตจิรายุค่ะ อินสตาแกรมส่วนตัวของหนุ่มก๊อตพบว่าหนุ่มก๊อตนั้นได้ลบรูปภาพคู่โมเมนต์สวีทสวีทความทรงจำดีๆของพวกเขาได้หายไปหมดจากใน ไอ จี แล้ว ลูกตาล เอ เอฟ โดยได้โพสต์ภาพจากญี่ปุ่น ซึ่งมีหนุ่มก๊อตร่วมเฟรมอยู่ด้วยนั้น ลูกตาลรุจนาเธอนั้นเคยเป็นอดีตแฟนสาวของเคนวงซิลนั่นเองค่ะ ก่อนที่ทั้งคู่จะจบรักสามปี ลูกตาลรุจนาโด่งดังมาจากการประกวด เอ เอฟ รุ่นที่สอง และในตอนนี้เธอได้ผันตัวเองมาเป็นพิธีกรจัดรายการ ล่าสุดลูกตาล เอ เอฟ สอง ได้เปิดใจว่าเธอนั้นไปกับแก๊งของพี่จุ๊บวุฒินันท์ค่าย Music Move เพื่อเชียร์พี่ๆ อี ที ซี กับพี่แหนมรณเดช โชว์เล่นงานในไทยเฟสติวัล ขณะที่พระเอกหนุ่มนั้นออกบูธขายอาหารที่งานและสนิทสนมกับแหนมรณเดช เลยมีโอกาสแวะมาหากินข้าวเป็นเพื่อนแฮงเอาท์ด้วยกันเท่านั้นค่ะ